The Royal Work Technology Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในโลกที่เอ่อพึ่งพาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ของใช้ในบ้านทั่วไป จนถึงเครื่องมือวัดที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ ซึ่งหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือ แหล่งจ่ายไฟที่มันต้องเสถียรต้องไว้ใจได้ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆเรื่อง AC Power Source ครับ หรือแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับ เป้าหมายก็คืออยากจะให้เข้าใจให้ชัดๆว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็เขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้าง ดูเหมือนว่าอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาสำคัญสำคัญได้เลยนะครับ อย่างเช่น การทดสอบสินค้าก่อนส่งออกไปประเทศที่เขาใช้ระบบไฟต่างกัน
ความสามารถในการควบคุมไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC เนี่ยให้มันได้เป๊ะๆทั้งแรงดัน ความถี่นะคะ มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับการทดสอบ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ทั้งเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย ตามมาตรฐานที่มันต่างกันไปในแต่ละที่นะคะ
น่าสนใจครับ อืม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ AC Power Source นี่คือ เครื่องจ่ายไฟ AC ที่เราสามารถสั่งมันได้เลย
นะคะ Shoppower เขามีจุดเด่นที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องความแม่นยำสูงค่ะ ในการควบคุมทั้งแรงดันและความถี่ทำให้ผลการทดสอบเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานแบบเป๊ะๆเลยค่ะ
ครับ นอกเหนือจากความแม่นยำแล้ว ผมยังเห็นว่ารองรับโหลดได้กว้างมากด้วย ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปจนถึงระดับอุตสาหกรรมเลย แถมยังมีระบบป้องกันความเสียหาย แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลแสดงผลทันทีด้วย เอ่อ คุณสมบัติพวกนี้ถือเป็นเรื่องปกติในตลาดตอนนี้ หรือว่า Shoppower มีอะไรที่เหนือกว่านั้นครับ
อืม คุณสมบัติพื้นฐานอย่างการปรับแรงดัน ความถี่ หรือระบบป้องกันต่างๆ เนี่ย อาจจะพบได้ในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ในท้องตลาด แต่สิ่งที่น่าจะทำให้ Shoppower ดูโดดเด่นขึ้นมา คือการรวมกันของทั้งความแม่นยำสูง และความน่าเชื่อถือสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเข้มงวดมาก ๆ เป็นพิเศษ เช่น ในสายการผลิตที่ต้องมีการควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี ทุกชิ้น หรือในห้องแลบวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ที่ต้องการจำลองเงื่อนไขที่มันซับซ้อนมาก ๆ หรือว่าทดสอบอุปกรณ์ที่มันอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของไฟมาก ๆ ความเสถียรความแม่นยำที่มันอาจจะเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป คือสิ่งที่ผู้ใช้งานกลุ่มนี้เขามองหาอยู่ค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แล้วการนำไปใช้งานจริงๆล่ะครับ
ตัวอย่างที่เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อย่างเช่น พวกทีวี ตู้เย็น แอร์ ก่อนที่จะส่งออกไปขายในต่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าพอไปถึงประเทศปลายทางแล้วเนี่ย มันจะทำงานได้ดีกับระบบไฟของเขาจริง ๆ
ซึ่งถ้ามองในภาพรวมผลกระทบมันคงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทดสอบสินค้าส่งออกใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ในแผนก อาร์ แอนด์ ดี เลยนะคะ ช่วยให้วิศวกรเนี่ยเขาทดลองกับสภาวะไฟฟ้าต่าง ๆ ได้อย่างอิสระมาก ๆ แล้วก็ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยยืนยันคุณภาพ ในกระบวนการ คิว ซี ของภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คืออุปกรณ์อย่าง Shoppower AC Power Source เนี่ย มันช่วยสร้างความมั่นใจตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลย ว่าผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จะทำงานได้ถูกต้อง ปลอดภัย แล้วก็เข้ากันได้กับทุกสภาพแวดล้อมทางไฟฟ้าทั่วโลก มันเป็นการรับประกันคุณภาพที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าสำคัญมากๆค่ะ